รู้หรือไม่นักมวยปล้ำ WWE เคยแอบมีอะไรกัน เรื่องจริงนอกสังเวียนนะครับ โดยทางด้านของ Bryan Danielson หรืออดีตนักมวยปล้ำ Daniel Bryan นั่นเองนะครับผมนักมวยปล้ำชื่อดังได้เผยเรื่องราวสุดฮาในตอนที่เขานะครับแอบคบหาและกำลังจะมีอะไรกันครั้งแรกกับบรีเบลล่านะครับซึ่งก็เป็นนักมวยปล้ำสาวร่วมสมาคมเดียวกันในเวลานั้น ครั้งหนึ่งเนี่ยหลังจากจบศึกรอเนี่ยและนั่นก็เป็นครั้งแรกเลยนะที่เรากำลังจะมีอะไรกันเนี่ยบรีกับผมเนี่ยตัดสินใจว่าจะไม่บอกใครเรื่องความสัมพันธ์ของพวกเราสองคน ผมก็เป็นคนเก็บความลับเก่งมากด้วย ผมเลยไม่ได้บอกใครเลยจริง ๆ แล้วก็ไม่มีใครรู้เลยนะที่เรากำลังคบหากันเนี่ย คืนนั้นเนี่ยหลังจากจบศึกรอเนี่ยเท็ดดี้บีอาซี่กับเชมัสเนี่ยชวนพวกผมไปกินข้าวกับพวกเขา แต่ผมก็บอกว่าผมจะอยู่พักผ่อนที่ห้องก่อนและใช่ ผมก็ตั้งใจจะโกหกพวกเขานั่นแหละ เพราะผมต้องการจะไปทานอาหารกับบรี แต่เมื่อเธอมารับผมเนี่ยสองคนนั้นก็ขับรถผ่านมาพอดีจึงจับได้และชี้มาที่พวกผมพร้อมกับหัวเราะแบบว่าทำเนียนเป็นปฏิเสธพวกเขาทั้งที่แท้ก็แอบนัดสาวไว้เนี่ยแหละแล้วก็โดนจับได้ พวกเขาเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่ดีนะ หลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ขับรถออกไปทานข้าวกัน ผมก็คิดว่าพวกเขาเนี่ยอยากจะทิ้งเราไว้ให้อยู่ด้วยกันตามลำพัง ใช่สุดยอดเลย พวกเขาเนี่ยรู้งานจริง ๆ และหลังจากที่ผมกับบรีทานอาหารเสร็จเราก็พากันขึ้นห้องและเริ่มกิจกรรมของผู้ใหญ่กัน ผมจะไม่เล่ารายละเอียดนะ แต่นั่นเป็นครั้งแรกของเรา เราถอดทุกอย่างและกำลังจะเริ่มมีอะไรกันทันใดนั้นเองเนี่ยก็ได้ยินเสียงลูกบิดประตู และประตูเนี่ยมันก็เปิดออก บีกระโดดหลบไปใต้ผ้าห่มในขณะที่เท็ดกับเชมัสเนี่ยเดินเข้ามาอย่างเมาไม้พร้อมกับเสียง <laughs> ฮ่าฮ่านาย แล้วก็พูดคุยหยอกล้อมีอะไรต่อมีอะไรกันไป นี่เป็นช่วงเวลาที่ผมโมโหสุดๆเลยนะ ผมตะโกนโวยวายว่าอะไรวะเนี่ยพวกเองเข้ามาได้ยังไง และตอนนั้นผมเองเนี่ยก็กำลังเปลือยอยู่ด้วย ผมจึงเตะหน้าเท็ดไปหนึ่งทีราวกับเป็นภาพ slow motion เลยนะ เท็ดเนี่ยก็มีท่าทีงงๆ และหลบการเตะได้ทันอย่างกับเคียนูรีฟใน The Matrix อย่างนั้นอ่ะ แล้วเท็ดเนี่ยก็หันมามองผมแบบงงๆ ในขณะเดียวกันเชมัสเนี่ยก็หนักเลย ซึ่งเขาเนี่ยอยู่ข้างๆบรีด้วย ที่ซุกอยู่ใต้ผ้าห่มเนี่ยแล้วก็ลูบหัวของบรีผ่านผ้าห่มไป ไม่กี่นาทีต่อมาเนี่ยผมก็สามารถพาพวกเขาออกจากห้องไปได้ แต่ก็ยังคงงงๆอยู่ว่าคืนที่เริ่มต้นอย่างยอดเยี่ยมเนี่ยจบลงแบบนี้ได้ยังไง หลังจากนั้นบรีกับผมเนี่ยก็ต้องพากันยอมแพ้แล้วก็หลับกันไปเฉยๆ